มาสวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้พามา ชมรถคีบครับ เดี๋ยวมีมื้อนี้สินค้าหลายรายการครับปุ่น จอดอากลากอยู่เรียกเอาเลย ทึงรถไถทึงรถคีบครับมาขั้นแรกมื้อนี้ รถคีบตัวนี้สเปคได้ครับ
แสงกึ่งนะครับเด้อ
ตัวนี้คีบแสงกึ่ง
แสงกึ่งเซอร์วิส
แสงกึ่งเซอร์วิส
ครับผม
เป็นรถไถ
รถไถตัวนี้จะเป็นเจ็ดเจ็ดที่สามพิมพ์นิยมครับสวยเลยเลย
ฟอร์ดฟอร์ดเจ็ดเจ็ดที่สาม
ก่อนเจ็ดที่สาม
อืม
อ่าขีดสวย
พิมพ์นิยม
ขีดสวยว่ามีหักมีดาบ
คีบคีบแสงกึ่ง
เนี่ย
บ่มีหักมีดาม
ว่ามีหักมีดาบผ่านสิบล้อ
เออเสือที่สาม
ที่สาม
อืม
เอาไงเจ็ดเจ็ดเต็มลำครับ
เจ็ดเจ็ดเต็มลำมีเล่มทะเบียนบ่คันนี่
เต็มทะเบียนพรบภาษีบ่ขาด
เล่มทะเบียนพรบภาษีบ่ขาดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าเอาไปพิเศษมื้อนี้สามสิบห้าครับผม
เออ
สามแสนสองขายเอาสามสิบห้า
สาม เอ่อสามแสนห้าหมื่นบาทครับ
ครับ
มาด่วนๆเลย
เมื่อก่อนตั้งไว้สามเจ็ดสามแปดบ่เอาเอาสามห้าบ่
เออมือนี้บ่ขาย มือนี้เอาขายสามสิบห้าพ่อ
ครับ
เออมาด่วนๆเลยผู้ใดสนใจครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอน
เตรียมทะเบียนพร้อมโอนครับ
มา มาเบิ่งคันนี้ต่อครับบัดนี้ ตัวนี้เป็นคีบ
เคเคครับตัวนี้ครับ
คีบติด รถฟอร์ด
คีบเคเค
รุ่นไหน
เคเคกลการบ้านโป่ง
คีบเคเคหรือว่ากลการบ้านโป่ง
เออคีบคีบเคเค
อ่า
อ่า
ตัวนี้เป็นติดติดติดอ่า ติดรถไถฟอร์ด
เจ็ดเจ็ดเสือไล่ครับ
เจ็ดเจ็ดเสือลาย
ครับ
เล่มทะเบียนบ่
เล่มทะเบียน
ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนคีบเคเค
ปากหมุนนะครับตัวนี้
เป็นคีบปากหมุนครับนี่
เป็นขีบที่กำลังนิยมด้วยประโยชน์สารพัด
เออ
ขีบอ้อยขีบไม้ยางไม้ยูค่าขีบขยะ
อืม อืมเออ อันคีบปากหมุนนี่มันมันสุดยอด
อืม ประโยชน์สารพัด ประโยชน์หลาย
อ่าประโยชน์หลาย
ครับ
เขารถบ่ต้องอวยยาก
เขารถในทุกข้างเขารถ
หมุนเขาได้เลยติด
เขาทั้งหลังทั้งหน้าเลยเบิด
รถคีบ ห้าพันเจ็ดเจ็ด
ครับ
เล่มทะเบียนพร้อม
เต็มทะเบียนพร้อม ราคา
ราคาอยู่ที่
เมื่อก่อนตั้งไว้สี่แสนหกสี่แสนเจ็ดเอาไปสี่แสนสี่พร้อมมันนี่
เออ เออมือนี้ลงอยู่สี่แสนสี่
โอ้
โปรพิเศษ
โห โหต้อนรับลูก
แต่ก่อนตั้งไว้สี่สิบเจ็ด
เออ
อืม
ช่วงเปิดหีบ
มือนี้สี่สิบเจ็ดบ่ขายครับขายสี่สิบสี่
ช่วงที่เปิดหีบ
เออช่วงที่เปิดหีบผู้ใดสนใจครับด่วนๆเลย
ด่วนเลยครับผมขีบไว้นะครับบ่หักบ่ดำ
เออ คีบสวยบ่มีหักมีดามของเคเค
กระบอกบ่มีซึมนะครับ
อืมกลกิจบ้านโป่งเล่มทะเบียนพร้อม
เคเคกลการบ้านโป่งซื้อแท้มันเออซื้อเต็มมันครับ
อืม กลการบ้านโป่ง อ๋อ ซื้อเต็มเขาว่ากลการบ้านโป่ง
อืมขีบขีบยังว่าท่านหักท่านดาม
เออ อันนี้มารถฟอร์ด
อันนี้ฟอร์ด
ฟอร์ดนี่ยังนี่
ฟอร์ดเจ็ดเจ็ดทีห้า
เป็นฟอร์ดเจ็ดเจ็ดที่ห้า
ครับ ตัวนี้
ตัวนี้บ่มีเอกสาร
เออตัวนี้เอกสารซื้อขาย
ตัวนี้เอกสารซื้อขายครับรถเก่าเก็บ
หน้าที่ หน้าที่ที่หลัง ซี เอ็ม ที
อ่าหน้าหน้าด้านหน้าเป็นที่ที่เฟิร์ส
ที ที เฟิร์สหลัง ซี เอ็ม ที
ผ่านหลังเป็น ซี เอ็ม ที
ครับรถสวยเก่าเก็บ
รถสวยเก่าเก็บ
อืม
เอกสารซื้อขายครับ
ครับ
เปิดราคาอยู่ที่
แสนแปดว่าขายเอาแสนห้าพอ
เออมื้อนี้เอาแสนห้าหมื่นบาทครับ
ครับแสนแปดไม่ขายเอาแสนห้าหมื่นบาทพอ
โอ้งามๆเลยเนาะ แสนห้าหมื่นบาทครับ มาเลยครับ
ถ้า ถ้าได้ล่างได้ยังคือตั้งแสนแปดเลยครับนี่เอาตามแบบว่าต้องล่างเลย
เออ บ่บ่ต้องล่างเอ้ยเบิ่งหางมันไหม
แสนหาพ่อครับ อืมเบิ่งหางใบเต็มปุ๊บเลย
ใบเต็มเลยว่ะ
เปลี่ยนมาไทยหน้าพระท่านพ่อหาสิบไรนะครับ
โอ้ใบเต็มเปียใบยี่หก
เออเปลี่ยนใบมา
เป็นผานของ ซี เอ็ม ที แม่นบ่
ซี เอ็ม ที เลยครับ
ตัวแรก
ซี เอ็ม ที แม่
ตัวแรกบ่
ครับ
นี่แม่เบิ่งถ่ายไหม
ว่าแต่แบบมีอันนี้เลย
แหงแหงกิ๊กเลยว่ะ
สวยๆงามๆ ครับ
สีเดิมโรงงาน
ที่เริ่มงาน
เผาดีเผาสวย
ครับใช้งานปกติ
ใส่งานปกติ
อืม มึงจะผ่านกับกินขาดแล้วเนาะ
โอ้ตั้งแต่ผ่านนี่ก็คุ้มแล้วตัวนี้แม่แสนหานี่
อืม แสนเปลี่ยนว่าขายขายไปแสนหา
อืมแสนแปดบ่ขายเท่าแก่ว่าขายแสนหา
โอ้โห
จัดโปรโมชั่นเลย
ครับ เอามาเป็นนอกช่วงนี้มือโป้ได้นี่
มา แฟดไอไอฟอร์ดห้าพันเจ็ดเจ็ดเก่าเก็บเอกสารซื้อขาย
หา ครับ
เสื้อที่หาครับ
นี่หา
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ครับ
โอเคเลยครับมาเบิ้งรถ
โอเค
รายการต่อไปครับตัวนี้เป็น
มาเบิ่งจอนอยู่
จอห์นเดีย
แปดสิบหกแรงมาก
แปดสิบหกแรงมาครับ ตั้งแต่เสียกับจอห์นเดียแล้วนั่น
ตอนซื้อมากอะซื้อมากอะ ล้านกว่าไปแล้ว
เออ
ล้านสอง
ตัวนี้ห้าหกหนึ่งห้า
ตอนซื้อมาล้านสองมื้อนี้ ตั้งเคยตั้งไว้ห้าแสนห้าบ่ขายเอาไปสี่แสนแปดพอ
อืม แต่ก่อนเปิดราคาอยู่ห้าแสนห้าครับ
ครับห้าแสนห้า
อืมมื้อนี้จัดโปรโมชั่นรับรับปีใหม่
สี่ สี่แสนแปด
รับเปิดหีบสี่แสนเท่าไหร่
สี่แสนแปดหมื่นบาท
สี่แสนแปดหมื่นบาทเล่มทะเบียนพร้อมโอน
เตรียมทะเบียนพร้อมโอน
อืมรถพร้อมใส่
รถสวยๆเลยนะครับ
รถสวยๆพร้อมใส่ครับนี่มึงแปดสิบห้าแรง
ต่อสีสันจอครับ
ถึงแปดสิบหก
แปดสิบหกแรงม้า
แปดสิบหกแรงมาเนาะ
ครับ อึดทนครับตัวนี้
อึดทนนาน
ทน
สภาพตามนี้เลย
ตามนี้ครับใส่งานปกติ
ใส่งานปกติครับ
อืม
โอ้ สวยงามสวยงาม
อืม
ฝาข้างนี้มีให้เมดด้วยครับ
ฝาขางไม่เห็นว่าคำว่าท่านใส่
บ่ทันใส่
อืม
หมอแบตไม่พร้อม
เห็นไหม
น่าสนใจเลยล่ะสี่แสนแปด
สี่แสนแปดครับมาหอนมาถึง
เครื่องเกียร์พัมปั๊มดี
ครับ
เดี๋ยวพาเบิงย่างอ้อมก่อน
ครับมาหอนมาถึงมาคุยกัน
ระบบ ระบบเกียร์แห่งกิ๊กกิ๊ก
อืมใส่งานปกติทุกอย่าง
อืมใส่งานปกติ ยางเต็มมา
ยางเต็มบึ้บเลย
ข้างหลังยางเต็มยางไม่เลยตัวนี้
ยางไม่เลยครับ
โอ้นี่ครับได้หางยัง
หางเจ็ดครับ
ได้หางเกต
ครับ
อืม
หางเจ็ด
หางถอดไว้ผุ่นอยู่ใน
หางตอน
หลังบ้าน
หลังบ้าน
ได้หางเจ็ดครับสี่แสนแปด
สี่แสนแปด
มาเลยใครอยากได้ด่วนๆครับ
ครับผม
มารายการต่อไป
ลองบางทีกี่ขั้นครับ
ตัวนี้คีบอีกขั้นหนึ่งครับ ตัวนี้ติด
ตัวนี้จะเป็นหกพันหก ทีหกครับตัวนี้
หกพันหกที่หก
ครับ
ตัวนี้มีเล่มทะเบียนบ่
เล่มทะเบียน เล่มทะเบียนล้อเหลี่ยมอยู่แล้วครับตัวนี้ปิดไฟแนนซ์แล้ว
อ๋อ
รอเล่มสิบห้าวัน
ปิดไฟแนนซ์แล้ว
ครับ
ไฟแนนซ์ให้นัดรับ
ประมาณสิบห้าวัน
ประมาณสิบห้าวัน ปั๊มไหมคือยัง
สามแสนห้า
ตัวนี้สามแสนหาครับ
ครับหกพันหกที่หกได้ครับ
หกพันหกที่หกสามแสนหาครับ
สามแสนห้า
คีบคีบของอีหยังนี่
เอส เค เอส แสงกึ่ง
แสงกึ่งเซอร์วิส
แสงกึ่งเซอร์วิสครับคีบคีบตัวนี้
ไม่อย่างดีหมดเลยตัวนี้ไหม
ยางเต็มยางหน้ายางหลังของแถมมาเลยครับบนมันยางรอยางหลังเต็ม
เอ อย่างหน้าหลังเต็มเลยตัวนี้
ยางหน้ายางหน้าก็เต็ม ยางแท้เลยบิ๊กตัวเลยยางหน้า
หกพัน หก
หกพันหกร้อย
หกพันหกร้อยทีหก
ครับ ที่หก
เล่มทะเบียนพร้อม
เล่มทะเบียนพร้อมแต่รอเหลี่ยมสิบห้าวัน
รอเล่มสิบห้าวันครับ มือนี้
เอาไปแสน
เปิดราคาอยู่
สามสิบห้าต่อรอง
สามแสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้ครับ
เออกันนี่ก็ต่อรองมาอ่อนว่าถึงครับผมว่าแต่มาอ่อนว่าถึงกัน
อืม เออ เล่มทะเบียนพร้อมเนาะ
เล่มทะเบียนพร้อม
โอ้ไปยางออกเบิ้งอ้อมคันเบิ้งมันเป็นไหน
เออมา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 ชมมันครับ ชมออมกันมึง บูท
รถพร้อมใส่นะครับ
อืมบูทบูทเนี่ยเนี่ยไปเลย
ขั้นหนาไม่ต้องหัก ถ้าหักรับเข้ม
เออรับเทพกันนะ
<laughs>
โอ้ยอย่าว่าขนาดสิบหล่อหักดิโพดไปแล้วละ
เออ ถ้าถ้าขั้นหนาหักนี่ก็เกินไปเลย ใหญ่บัดนี้ฮือ
ยังไงฟัน
นี่ครับรถจีบผู้ใดหารถจีบได้เลือกได้
หาเรากีไปใส่
หลายคัน
มาเลย
ราคาแบ่งปันครับ
ใส่ผ้าไป
ราคาเบาๆสามแสนห้าหมื่นบาทครับตัวนี้
ติดตั้ง
ต่อรองได้
ติดตั้งสามสิบแปดบ่ขายตั้งสามสิบห้าพ่อ
เออ
เอา
สามสิบแปดบาทเอ้ยสามแปดบาท <laughs> สามสามแสนแปดบ่ขายครับ
แสนแสนแปด
ขายสามแสนห้าครับมือนี้
สามสิบ พ่อช่วงโปนะครับช่วงโป
ด่วนๆเลยช่วงโปรโมชั่น
คุ้มครับราคาสุดคุ้ม
ยางแม่อุ้ยยางเต็มๆเลยว่ะ
เฉพาะยางหนายางแรงก็กินขาดแล้วผมนะครับใส่ลืมๆใส่ลืมเลยใส่เงาๆไปเลย
เนาะ เออใส่ยาวๆไปเลยครับ ผู้ใด หารถขีบรถไถไว้ใส่งานครับ
ครับผม
กิ้งกลางเข้ามาได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
ครับผม
ผู้ใดหารถมือสองรถบ้าน รถใส่งานฝากกดติดตามไว้ครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
โอัเคครับ
บ